โอเคครับ สวัสดีครับคราวนี้จะมาแบบ มาถึงของบล็อก VD 12นั่นเองก็ ต้องไปลองเล่นก่อนครับก็เลยรีบไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็ด้วยความว่าไม่เคยเป็นโกนะครับ เคยเล่นช่วงก็ อะไรวะช่วงบล็อก EB 12เหรอไม่ใช่ E 12สิ10มั้งที่จำได้ก็เป็นบล็อกที่แบบ อากาเวนอ่ะนั่นแหละก็ <laughs> มันค่อนข้างจะเล่นยากครับแล้วก็ด้วยความว่ากูควินมาอะไรก็ ยังไง เก็บของอะไรก็ไม่ได้ยากเลยครับ เพราะว่าบล็อกเขาก็รีให้แล้วก็แค่บล็อกเติมแค่บล็อก EB 03นะครับ แล้วก็บล็อก VT 12ล่าสุดนี้เลยก็เล่นได้เลยครับเป็น deck นี้แล้วก็ ยังคงเล่นแบลิสได้อยู่นะครับไม่ว่าแบลิสจะออกมาแล้วก็ได้ไม่เกิน1มีนานะครับผมก็มีเวลาประมาณเกือบ1สัปดาห์นั่นเองก็ เล่นให้คุ้มค่านะครับ ให้แบบตามเก็บ นั่นแหละ <laughs> เราตามร้านค้าหรือว่าร้านเก่งนั่นแหละโอเคยังไงร้านเก่งก็ไม่เกินใส่3โลไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็เข้าใจครับโกเต็มหายก็ไม่ดีให้เข้าใจครับ ก็ เริ่มโละเล็กดิดกันนะครับ โอเคครับผมจะมาเริ่มเป็นฝั่งเกสารนะครับ ก็ตัวหลักของเราจะเป็น อัศวินแห่งแสงอรุณกู้กวินอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นฐานหลักของเรานั่นเองก็ skill ครับใน turn คุณถ้าเป็นการคู่แข่งของคุณเป็นเกรด3สูงกว่าครับ unit ของคุณทั้งหมดที่ลงด้วยความสามารถของค่าคอร์ของการ์ดหรือว่าความสามารถนะครับ ภายใน turn นี้และ unit นี้จะได้รับพลังตีบวก5,000ตามจำนวน rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นช่อง Accel นั่นเองพูดง่ายๆครับก็ถ้ามีเพิ่มมา1ใบก็บวก5,000ถ้ามี2ใบก็เป็น 10,000 นั่นเองก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือถ้าเริ่มก่อนก็อดปั๊มพาไปครับ แล้วก็ skill ครับช่อง vanguard ครับผมเมื่อ unit นี้โจมตีหรือถูกโจมตีครับผม counter blast 1ดูการ์ด5ใบบนสุดกองการ์ดของคุณ call การ์ดไม่เกิน2ใบ call ช่อง rear guard ครับแล้วก็สับกองการ์ดคุณ ถ้าเป็น turn ของคู่แข่งนะครับ call การ์ดเหล่านั้นเป็นช่อง G Guardian แทนนะครับก็ ถ้าเห็นว่าอากาศหรือว่า call แบบ <laughs> call ได้สักใบเดียวก็ call ไปเดียวก็ได้ครับเพราะว่ามันบอกว่า call ไม่เกินนะครับก็ไม่เป็นไรก็ มีทั้งบุกมีทั้งขารับครับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะสมดุลของโกนะครับแต่ข้อเสียคือจะใช้ counter blast เองก็พยายามประหยัด blast หรือว่ามีตัวคืนคอร์สได้ก็ดีนะครับผมก็ติดไว้สี่ใบเลยครับผมเป็นตัวหลักของเรา แล้วก็มาต่อฝั่งเกรด3ไอตัวที่กำลังจะโดน limit นะครับก็ ความโกงอะไรเดี๋ยวจะอธิบายด้วยครับ Liberator ไอเพอร์สีขาวครับเพอร์ซิวาครับอันนี้ก็ skill ครับผมเมื่ออยู่ช่อง vanguard ครับ unit ของคุณช่อง rear guard ของคุณที่เพิ่มขึ้นมาจะได้รับพลังตีบวก5,000คือมันไม่ค่อยเก่งนะครับไอ้ skill van แต่ skill ที่มีประเด็นก็คือ van rear นี่นะครับเมื่อลงสนามครับผมถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือกว่าครับผม counter blast 1แล้วก็ทิ้งมือบนมือคุณหนึ่งใบจากนั้นคุณได้รับ1Imagine Gift Accel นะครับก็ถ้าเป็น Accel 2 ก็จั่วก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นค้นหาการ์ดLiberator แห่งคำสาบานอาโกเวลครับไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดหรือ drop zone คุณ call การ์ดนั้นลงช่วง rear guard ครับถ้าคุณค้นหาจากกองการ์ดก็สับ deck ครับก็คุณสามารถเรียก search ก่อนครับถ้ามันไม่มีก็สามารถ call จาก drop ได้เทนในก็ได้ครับเพราะว่ามันบอกว่า ถ้าค้นหาก็สับกองครับแต่ก็มันบอกว่าหรือเนี่ยก็สามารถ search ก่อนได้มาเช็คกองมาอะไรสับก่อนก็ได้แล้วก็นั่นแหละแล้วก็มา call ในหลุมนั่นเองก็พยายามให้มันมีในหลุมหรือว่ามีในกองนั่นเองครับ ก็ติดไว้4ใบครับผมอันนี้ก็ตัวเก่งของเราปั๊มมันทำให้ deck โกทุก deck ครับมันจะ ปั๊มจำอะไรวะเขาเรียกปั๊ม Excel สิมันไม่ใช่จำไรเพราะว่า deck หลายๆ deck ก็ meta สายนี้ก็มี ปั๊มกิฟกันแล้วนะครับก็มา ต่อกันเลยครับมาฝั่งของเกรด3อีก2ใบก็เป็นตัวของเราพายุแห่งสนามรบซักกันโมครับตัวนี้จะสามารถใส่เป็นเทเป็นมังกรที่รีในบล็อก BD12 ก็ได้ครับมังกรนั้นก็มี skill counter blast 1เมื่อนี้โจมตีนะครับก็อย่างนี้จะปลายตีบวก5,000แล้วก็ call การ์ดหนึ่งใบบนมือก็เอามาแบบปั้น wave เพิ่มได้นั่นเองแต่อันนี้ที่ว่าอยากใส่เพราะว่ามันกิน blast ครับก็เลยอยากใส่ตัวไม่กิน blast นั่นเองแล้วก็ตัวนี้ก็กิน soul ยังไง deck นี้สามารถเติม soul ได้จาก มันชื่ออากาเวนอยู่แล้วเอ้ยอากาเวนเหรอใช่ไหมอาโกเวลสินั่นแหละว่าทำไมแปลกๆอากาเวนมันอีกตัวนึงของเกสาม เมื่อลงสนามจะมือครับ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับแล้วก็ call การ์ดหนึ่งใบบนมือคุณลงช่องอากาศก็ ได้ soul blast หนึ่งจั่วก่อนนะครับแล้วก็ call การ์ดนั่นเองก็สามารถทำให้ตัวที่มัน call จากสามารถตัวนี้เป็นบวกพาวอะไรก็ได้ครับจากโกกวินนั่นเองก็เป็นตัวใส่เป็นตัวช่วยฟาร์มือด้วยครับอีกอย่างหนึ่งคือยิงเอ็กซ์ครับถ้าหลุดก็ แต่ก็อย่าหลุดดีกว่าครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งก็ไอที่รีไม้มันไม่มีกิฟนั่นเองอ่ะเขาตีได้2ใบครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมเกรด2ไอเกรด2นี้จะเยอะมากครับก็จะใส่เป็นตัวหลักของเราก็เป็น อัศวินแห่งแสงใบไม้พลีพลิเมอร์นะครับก็เป็นตัวไล่ลายหลักของโกกวินนั่นเองก็ skill ครับช่อง van ช่องเดียวครับ counter blast หนึ่ง call การ์ดเกรด2ต่ำกว่าจากมือคุณครับ call แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบก็ แน่ๆก็คือเอามาแบบ เหมือนพวกที่คืนหายเดมหรือว่ามีเทคที่มันลงมาสามารถข้อของการ์ดก็สามารถเกิดเทคได้ด้วยครับเพราะว่ามันก็เป็นการบังคับจากสามารถค่าคอร์การ์ดนั่นเองแล้วก็ได้จั่วมือคืนด้วยแล้วก็อีก skill ครับช่อง rear guard หรือที่การ์ดครับเมื่อลงสนามด้วยความสามารถหรือค่าคอร์ของการ์ดครับก็อย่างนี้จะได้รับพลังที่บวก5,000แล้วก็ shield 5,000ก็เป็นเซฟมือได้ไม่ใช่เซฟมือสิเป็นการมือได้ถ้า call จากโกกวินหรือว่าเป็นตัวตี14ได้ครับถ้ามัน call จากโกกวินหรือว่า call จากเราสามารถการ์ดอะไรก็ตามครับก็ที่ว่า3ใบก็พอครับเพราะว่าใบนี้ใช้ยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันใช้เป็นเฟนด้วยครับ แล้วก็ต่อมาครับไอ้นี้ก็เป็นตัวแบกของ clan แบบ clan โก้เลยครับเป็นตัวแบกเลยครับ Liberator เองคำสาบานอาโกเวครับผมอันนี้เป็นตัวที่เก่งยังไงอ่ะก็ skill Vanguard ครับผมเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งดูการ์ด3ใบบนสุดครับ call การ์ดไม่เกิน1ใบครับcall ลงช่อง rear guard นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เรียงใต้กองการ์ดตามไปชอบครับผมแล้วก็ไม่ได้โจมตีครับนำ rear guard ไปอื่นของคุณเข้าสู่ soul ครับที่ แล้วก็อยู่ในนี้จะได้รับพลังโจมตีบนมือจนจบการต่อสู้นั้นแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำอยู่นี้กลับขึ้นมือนั่นเองก็ สามารถทำให้ deck เรามี soul เล่นเยอะๆนั่นเองได้ครับก็เป็นตัวที่เก่งแบก clan อีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็ต่อมาครับผมจะเป็นเกรด2อีก3ใบก็ เป็นราชสีห์เพลิงวายุวันเดอร์เอเซครับวันนี้อาจจะใส่สัก4ก็ได้ครับแต่ด้วยความว่าผมถ้ามันแบบต้นเกมหรือว่าเราแบบเริ่มก่อนดีครับมันไม่ได้พาวอะไรเลยครับนอกจากได้ค่าคอร์สไอ้ที่แบบคอก็เลยติดไว้3ใบเผื่อแบบฟุกเปิดแบนเปิดเจอก็ค่อยคอก็ได้ครับ skill บนก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะเอามาเล่น ปั๊มเขาเรียกอะไร jump ride นั่นเองแต่มันต้องซื้อมันบังคับซื้อสูตร3นั่นเองเพื่อ jump ride เพื่อ retire โฮวิลนะครับแล้วก็ได้ jump ride ได้แล้วก็ได้อยู่นั้นได้อยู่นั้นจะได้รับได้top หนึ่งนั่นเองก็ จำไรอันนี้ไม่ได้ใช้ครับมา skill ล่างของเราก็เมื่อลงสนามครับคุณสามารถ call การ์ดจากมือคุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard ก็ได้ ก็ ดีกว่าพอมา call จากกูกวินใช่ไหมครับก็สามารถทำปั่น wave เพิ่มได้อีกหนึ่ง wave นะครับก็เป็นตัวที่เก่งครับแล้วก็ตัวที่ call มาก็ด้วยความสามารถของการ์ดก็ได้เทคนั่นเองก็ ตีไว้3ใบก็พอครับเป็นตัวไว้บุกเลยครับไอ้นี่แล้วก็อีก 2 ตัวครับเอาไว้เป็นตัว play safe นะครับก็เป็นอัศวินแห่งผลประโยชน์ เบนกาเรีย skill ครับผม เมื่อสนามด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการนะครับถ้าความสามารถ ข้างล่างต่อไปนี้ก็คือถ้าคุณเลือก counter blast คุณได้ soul charge ถ้าคุณเลือก soul blast คุณจะได้ counter charge แนะนำว่า soul blast ดีกว่าเพราะว่ายังไงไอ้ blast อ่ะเราจำเป็นยังไง van ก็ใช้นั่นแหละก็ soul เรามีอยู่แล้วยังไงก็ใช้ skill ล่างกับ soul blast เพื่อ counter charge เองทิ้งไว้2ใบครับผม แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นกลิ่นหนึ่งนะครับกลิ่นหนึ่งของเราก็อันนี้จะใส่4ใส่3ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเพื่อนๆนะครับอัศวินแห่ง ตะวันฮอตไฮม์เจฟฟรีย์นะครับโอ้ชื่อว่าเจฟฟรีย์ skill ครับผมเมื่อลงสนามก็ skill เหมือน หลายๆสมัยนี้ครับก็ดูการ์ดเจ็บไปบนสุดครับหา แสดงอัศวินแห่งแสงอรุณกูควินหรืออัศวินแห่งแสงใบไม้ผลิไพริมือก็ได้ครับได้อย่างก็คือได้ไม่เกินหนึ่งใบนะครับก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองแล้วก็อย่างนั้นถ้าคุณนำขึ้นมือก็มันก็สุดท้ายก็ต้องสับกองนั่นแหละถ้าไม่ขึ้นมือก็ไม่เป็นไรครับเพราะไม่ ยังไงมันเป็นของฟรีครับพูดง่ายๆเอามา ride van ฟรีนั่นเองแล้วก็ skill ครับช่อง rear guard หรือ G guard ครับเมื่อลงสนามด้วยความค่า cost หรือความสามารถของการครับในนี้จะรับพันตีบวก5,000แล้วก็ชีวะพันก็เป็นการ15,000ได้หรือว่าตี13,000ได้นั่นเองก็เป็นตัวที่เก่งครับผม ติดไว้4ใบครับผมแล้วก็ต่อมาจะใส่ตัวนี้เป็นเทนเป็นสีก็ได้นะครับถ้าแบบเล่นสายอื่นแบบนี้อัศวินแห่งฟ้าสาง <laughs> ทำไมสำเนียงแบบฟ้าสางนะครับโทโบดุกนะครับ skill ก็ ใน turn คุณครับถ้าคุณเคยทำการ call rear guard 2ใบมากกว่าใน turn นี้ครับอยู่นี้พลังโจมตีบวก5,000ก็ให้ดีครับแล้วก็อีก skill ครับเมื่อลงสนามจะมันมือนะครับดูการ์ด5ใบสุดครับ แสดงการ์ดเกรด3ไม่เกิน1ใบถ้านำ1ใบขึ้นมือก็1ใบต้องทิ้งนะครับก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบก็ เป็นตัวแบบ search หาเกรด3ก็คือข้อดีมันจะแบบ search พวก เพอร์ซิวาลอะไรนี้ได้ครับก็มันดีกว่าเบอร์ท็อปเจนั่นเองก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่าแต่อันนี้ต้องทิ้งมือหนึ่งครับอันนี้ได้ฟรีครับแต่ต้องช่อง van อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับผมถือว่า3ใบแล้วก็ต่อมาเป็นเกณฑ์หนึ่งสุดท้ายนะครับก็เป็น4ใบ ผู้รับฟังให้ความจริงดินเรนะครับก็ skill ให้ครับก็ขอลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดของคุณครับก็เลือกก็คือ soul blast หนึ่งครับแล้วก็คุณสามารถเลือกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบหรือว่า counter charge ครับถ้าเลือก counter charge อยู่นี้จะได้พลังตีบวก3,000ครับก็ พยายามเลือก counter charge ก็ได้ครับแต่ถ้ารู้สึกว่า blast เราเหลือก็เลือกเป็นจั่วนะครับเพราะว่าถ้าเลือก counter charge ครับมันจะได้พลังตีบวก3,000นั่นเองแล้วก็ยังไง deck นี้มันกิน blast ครับกูวินมันใช้ทั้ง2 blast และทั้ง turn เรา turn เขาก็แนะนำว่า counter charge ก็ไม่เสียหายนะเพราะว่ามันประหยัดมันเราสามารถเสกได้อยู่แล้วจากกล่องเขาตีไป4ใบครับผม แล้วก็ต่อมาเป็นฝั่ง trigger ก็คิดแปดเลยครับไม่คิดอะไรมากแล้วก็ ต่อ PG 4ครับแล้วก็ Q4 ครับแล้วก็ตัวเริ่มหนึ่งครับสาเหตุที่ต้องใส่คีย์ครับเพราะว่า deck นี้มันสามารถปั๊มพาวได้แรงอยู่แล้วครับแล้วก็ส่วนหนึ่งออกมาคีย์มากดดันคู่แข่งด้วยครับ แบบถ้ามันมี2 wave ที่มัน2ข้างละ2คีย์ครับคู่แข่งก็พยายามต้องการเลยครับก็นั่นแหละแล้วก็ ส่วนดอก็เอามา save นั่นเองแล้วก็เพราะว่าเราสามารถเสกก็เป็นดอ PG มาการได้แล้วก็ heal ก็ heal อันใหม่เลยเท่านั้นเลยครับเหตุผลดีเดียวแล้วก็ส่วนฝั่งกิฟนะครับกิฟก็เล่นเป็น Excel ดีครับ Excel 2 เลยเพราะว่ายังไง deck เราปั๊มจัวได้เนาะให้ปั๊มกิฟได้ก็ Excel 2 ครับแล้วก็คลิกชื่อหนึ่งใบเดี๋ยวก็มาเป็นฝั่งสาธิตการเล่นนะครับโอเคครับผมคราวนี้จะมาเป็นฝั่งสาธิตการเล่นนะครับก็ขอเซตการ์ดมือประมาณนี้นะครับก็ นั่นแหละ <laughs> ก็ถ้ามี Percival ก็ดีครับก็ไม่เป็นไรครับก็จะสาธิตวิธีการ combo แบบแห่ต้นเกมนั่นเองก็สนับเป็นการครับผมก็ จะเลือกเป็น Player 1 หรือว่า Player 2 ก็ได้ครับแต่ก็ Player 1 แล้วกันครับเพราะว่าได้ปั๊ม Excel นั่นเองแต่ถ้าเริ่มหลังก็ไม่เสียเพราะว่ายังไงเราได้พลังโจมตีนั่นเองก็เข้า turn จั่วครับผมจะเป็นเกม2นะแล้วก็ ride เป็น ride ของเราเลย เจฟฟี่ครับผมจั่วก่อนจั่วเป็นเกียร์ <laughs> เปิด top 7ครับ7ใบหากูกวินหรือว่าโพลิเมอร์นะครับ มีกูกวินก็เอากูกวินครับผม ก็สับข้อดีคือมันเอาขึ้นมือฟรีครับก็ไม่คิดอะไรมาก ขึ้นมือครับผม แล้วก็จบ turn เลยครับก็ไม่มีอะไรก็โดนแห่ไปครับคีเอา van ก็เข้า turn จั่วไปกินหนึ่งครับผม ก็ ถ้าคุณมีเกณฑ์หนึ่งใบนี้คุณอาจจะ call เป็นเกณฑ์สองใบนี้ก็ได้มันแล้วแต่ครับว่าแต่จะเล่นแบบ ไม่โดนกักดินครับก็เล่นเป็น โพลิเมอร์ครับผมโพลิเมอร์ skill ครับผม counter blast หนึ่ง call การ์ดหนึ่งใบนะครับ call เป็นดินเดนนั่นเองแล้วก็โจนหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ skill ของดินเดนครับผม soul blast หนึ่ง ได้เข้าเลือก counter charge ครับได้บวก3,000ครับผมแล้วก็ ไง van ก็เปิดก่อนอยู่แล้วก็อาจจะแบบ เกียร์สองอันนี้มาหน้าแล้วก็ call เกียร์สองไป ยังไงก็แรงอยู่แล้ว เกียร์สองถ้าเข้าตกที่ยังไงครั้งนี้ก็ตีเข้าอยู่แล้วครับถ้าคุณรู้สึกว่าอ่ะกลัวแบบตีไม่เข้าแล้วคอไปเนี่ย skill ผมเปิด top 5ก็หาเกียร์สามถ้ามีก็มันดีครับแต่ไม่มีเป็นไรก็สับ deck เล่นไปชุบ เราจะได้ปั๊มกิฟไหมเนี่ยโอเคแล้วก็ ไว้เปิดก่อนแล้วครับผม9,000ใส่ van แล้วก็ได้เช็คไปเกียร์สาม <laughs> เกือบไม่ได้รีวิวแล้วตอนนี้โอเคดีอยู่ครับได้แล้วก็ถ้าคู่แข่งไม่ตกที่ก็ไม่เป็นไรก็ อันนี้เห็นคอ2ใบยังไงก็บวก 5,000 อยู่ครับจะเป็น13,000บวก11,000ครับก็เป็น 23,000 เผื่อๆแรงกว่านี้ <laughs> แล้วก็ตีตัวนี้ครับแต่สุดท้ายนี้มาปิดครับก็1ใบเข้าโซ่แล้วก็บวก10,000ครับผมก็เป็น 19,000 แล้วก็จบการต่อสู้ขึ้นมือก็ไม่มีอะไรมากครับ มีการเรียนก็คู่แข่งก็ถ้าอยากได้มือก็ต้องบังคับตีเว้นเองแล้วก็เรามี1แรมอยู่แล้วยังไงคู่แข่งก็ นั่นแหละต้องกังวลอยู่แล้วก็ แบบคู่แข่งรู้สึกว่า dam เราใช้ได้เยอะครับก็โดนไปสัก1 dam นะครับผมเกรด2แล้วก็เข้า turn ครับผมแต่จั่วจะเป็นเกรด2ครับก็ไล่ไปเลยกูควินครับผม Excel 2จั่ว1ครับ จอกูควินครับอะไรเนี่ยกูควินรู้สึกเยอะไปก็อาจจะใช้กดเทคของ Percival เลยครับผมPercival คอตรงไหนก็ได้มันยังไงก็ตีแล้ว counter blast หนึ่งครับผมทิ้งมือหนึ่งก็ทิ้งเป็นกูควินครับเพราะรู้สึกเยอะไปแล้ว <laughs> มี2ใบแล้วบนมือแล้วก็เอ้ย กิฟก่อนครับเดี๋ยวเกียร์มันปั๊บกิฟก่อนครับแล้วก็จนหนึ่งจบเป็น Percival ไอ้ดีอยู่ได้เล่นเทอร์นาแล้วก็ search หาเกรด2ถ้าคุณรู้สึกว่าเกรด2ไม่มีในกองแล้วก็ทิ้งไปเกรด2แล้วก็ค่อยชุบนั่นเองแต่เรามีในกองแล้วก็ search เกรด2ครับไม่ได้บวกพาวครับไม่เป็นไรแล้วก็ บังคับว่าต้อง call ทับตัวครับไปช่อง Accel เพราะว่ามันสามารถผลักเพื่อนเข้า soul แล้วก็มันขึ้นดีขึ้นมือแล้วก็ตอนกูวินตีครับก็สามารถ call ลงช่อง Accel ใหม่ได้เลย ก็เอาโกเวครับไม่ได้บวกพาวแล้วอย่าไปคิดมากครับผมแล้วก็ ถ้าคุณอยากได้คืนค่า cost นะครับก็มา save turn หน้านอกแล้วก็ call เป็น วันเดอร์เอเซลครับผม skill วันเดอร์เอเซลสามารถ call การ์ดหนึ่งใบบนมือได้ครับด้วยความสามารถ พิเศษก็ ถ้าคุณอยากได้แบบ save ก็อาจจะ call เป็นตรงนี้ครับเบนทาเรีย skill ครับผม soul blast หนึ่ง แล้วก็เลือกเป็น counter charge ครับยังไง counter blast สำคัญกว่าแล้วก็ด้วยความว่าเรามีไมนี่เยอะนะครับก็ call ไปแล้วเราจะสามารถทำให้ wave ของเราบอร์ดแบบบอร์ด เลยเดี๋ยวนะต้อง call ฝั่งนี้นะครับต้องเลือกเพราะไอ้นี้เอามาตีปิดท้ายดีกว่าโอเคครับผมแล้วก็ ยังไงอ่ะบังคับว่าไอ้สองตัวนี้ตีแล้วก็ต้องยกก่อนครับใดๆก็ตาม อันนี้ตีเบาสุดครับก็ตีไปก่อนก็ได้ครับ12,000ครับผมใส่ vanguard แล้วก็ อันนี้แรงสุดก็อาจจะปิดท้ายนะครับอันนี้ก็14,000ครับผมแล้วก็อันนี้ก็14,000เหมือนกันแต่ skill สามารถผลักมานี้ก็เป็นบวกอีก10,000ก็เป็น24,000นั่นเองแล้วก็ ก็ดีขึ้นมือครับจะมาต่อสู้แล้วก็ ถ้าคุณรู้สึกว่าอาจจะปั๊ม wave ได้ก็ อาจจะตีเป็นนี้ก็ได้ครับมันแรงอยู่แล้วกลายเป็น13,000บวก9,000 22นะครับแล้วก็ผลักไปนี้กลายเป็น32ครับผมแล้วก็ขึ้นมือ แต่ถ้ารู้สึกว่าคู่แข่งแบบ กาดอะไรก็แล้วแต่ครับวิธีการเล่นยังไงได้แค่ครับสไตล์นี้แล้วก็ van ตีครับผม counter blast หนึ่งยังไงเราข้อ2อยู่แล้วครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ปืนนะครับแล้วก็ ไอใบนี้ก็สามารถทำ wave ได้ต่อนะครับก็เลยใส่ที่ว่าผมก็เลยเลือก เป็นให้มันนั่นแหละก็ ยังไงก็ได้2ใบนี้นะครับก็ call ไป ที่เหลือก็สับ deck ครับผม ยังไงเกรด2ไอตัวนู้นตีได้อยู่แล้วก็ขอ call ถ้ามี rear ก็เก็บ rear คู่แข่งไปก่อนนะครับแล้วก็ skill ครับผมด้านของเรเอเซครับสามารถเมื่อมันลงครับลงจากอะไรก็ได้ครับก็ขอสามารถ call การ์ดหนึ่งใบก็ call เป็นอาโกเวลเพื่อมาแบบยก rear แล้วก็ทำ wave เพิ่มนั่นเองก็ van ตีครับผมเป็น12เองครับอันนี้ไม่ได้พาอะไรก็ มันแล้วแต่นะครับถ้าคู่แข่งตก trig เยอะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ผมสอนแพ้ไปเลยก็ twin drive ครับผมfirst check second check ไม่ได้ trig เลยอะไรเนี่ย 14ครับผมอันนี้ก็ไม่มีแล้ว14ครับถ้าเขาตก trig คือตีไม่เข้าอยู่แล้วครับอันนี้ก็เป็น19ครับผมแล้วก็ยกการ์ดไม่ใช่ยกการ์ดสินำการ์ดหนึ่งใบเข้า soul ก็อาจจะเป็นน้องคนนี้เข้า soul ไปครับ เรากดเทคเฮ้ยน้องคนนี้กดเทคยังวะเกรด2 blast หนึ่งแล้วยังไง ไม่มั่นใจไม่เป็นไรยังไงเราก็มี blast เล่นด้วย turn หน้าเดี๋ยวนะ blast หนึ่ง van แปลว่าน้องคนนี้ไม่น่ากด text soul blast ทีครับ soul blast เกรด3ใช่ไม่ soul blast ทีเกรด3นี่แล้วก็ เพราะว่าเกรด2นี่ยังอยู่แล้วก็ counter charge ครับอย่าลืมนะครับไอ้นี่ก็เพราะว่าไอ้นี่มันลง skill ก็ต้อง run ตี text เพราะว่า ตอนที่แวร์กอน van ตีเรามี counter blast หนึ่งแล้วก็หาย dam ไปใช่ไหมครับแล้วก็ สุดท้ายอ่ะเราก็ counter blast หนึ่งแล้วก็ต้องคืน dam เพราะว่าเรา call เกรด2มา2ใบแล้วอ๋อก็ถูกแล้วครับก็ต้องไม่มี dam โอเคก็อย่าลืมเทมนะครับเพราะมัน call เยอะแล้วก็เปรียมนั่นเอง14 14แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเข้า soul ไปแล้วก็อันนี้ก็ขึ้นมือครับผม ก็มีเกรด2ไว้เสร็จนะครับแล้วก็ยังไงคู่แข่งก็ กัก dam เราไม่ได้อะ <laughs> เรามีมานั่นแหละมือก็จับเธอนะครับก็มีมือบอลนี้แต่ก็อาจจะตุนมาใส่ครับจะไปเกรด2แล้วก็มือที่เรากัดได้ครับก็มีเกรด2 15,000แล้วก็ประมาณนี้ครับก็ที่ว่ากัดได้แน่ๆครับ3ใบแล้วก็ อาจจะแบบโดนสัก2 dam ครับกินหนึ่งแล้วก็กินหนึ่งโอ้โหไปเลย2ใบแล้วก็ skill van ครับผมเมื่อถูกโจมตีนะครับแบบจำเป็นจริงๆแล้วจำเป็นต้องกัดแล้วก็อาจจะกัดเป็น ถ้าคุณหวงฮิวคุณก็อาจจะ เหมือนถ้าชน van ครับก็กัดเป็น PG นะครับแล้วก็ มันบอกว่า call ไม่เกิน2ใบนะครับก็ call PG ใบเดียวก็ได้ครับแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งก็อาจจะทิ้งเป็นเกรด2ใบนี้นั่นเอง แล้วก็จับ turn ไปครับก็มีสีดำไปแล้วก็นี้คือของจริงครับผมคือถ้าเริ่มก่อนข้อดีคือเราปั๊ม Excel ได้รัวมากจั่วหนึ่งเป็นเพลเมอร์นะครับแล้วก็ ride Excel 2จั่วหนึ่งครับผม แล้วก็เป็นอาโกวินอีกรอบนะครับไม่อาโกวินเพอร์ซิวาสิไม่มีเทคเลยครับก็ไม่ต้องรีบกดก็ได้แล้วก็กดของเพอร์ซิวาก่อนก็ข้อในนี้ถ้าเบิร์ใหญ่แหก็อาจจะมาหน้าครับแล้วก็ข้อเพอร์ซิวา skill เพอร์ซิวาครับผม counter blast หนึ่ง มันก็ปั๊มกิฟอยู่แล้วไอ call ฝั่งนี้ก็ได้ มันใช่มันจะปัดพาวพอดีถ้า9,000อ่ะเอาก็ call ไปนี้ครับเผื่อถ้าชน Excel กันเองก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ที่มือหนึ่งก็ อาจจะทิ้งเป็นเพอร์ซิวาก็ได้เลยครับเพราะว่า เราแบบจะปิดแล้ว turn นี้ยังไงก็ไม่มี turn ครับแล้วก็ปั๊มกิฟต่อ Excel โอ้โหใจเร็วแล้วก็จั่วก่อนนะครับจั่วเป็นเพอร์เมอร์แล้ว <laughs> แล้วก็ search หาถ้าไม่มีในหลุมก็เป็นไรถ้าไม่มีในกองไม่เป็นไรครับเราสามารถ call ในหลุมต่อได้แต่นี้เราก็ดูกองแล้วก็สับกองได้ด้วยครับแล้วก็เป็นการรีบกองด้วยครับcall กิจ2ครับ อาโกเวลก็แต่ถ้าคุณอยากแบบมีตัวเล่นไว้ก็อาจจะเก็บไว้ก็ได้แบบนี้ครับเพราะยังไงก็เปิด top จากไอ้ตัวนี้อยู่แล้วแล้วก็ call มันเลงอยู่แล้วครับก็ call ไปฝั่งนี้เลยก็ได้ กลายเป็นหรือว่า call ฝั่งนี้ก็ได้แต่มีแค่9,000ก็ใช้คุ้มนะครับ กลายเป็นบวก20,000นะครับแน่ๆครับขอ mark กันเลยก็คือตัวที่ call ด้วยความสามารถพิเศษนะครับด้วยความสามารถของการบวก20,000อันนี้ไม่ได้บวกผ่านครับเพราะมันอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วแล้วก็รวมถึง vanguard ด้วย ก็ ถ้าอยากปั๊มพาวก็อาจจะ call ไปนี้ skill ครับผม counter blast หนึ่ง call การ์ดหนึ่งใบบนมือคุณคุณก็อาจจะ call เป็น อาโกเวลเพื่อมาปั๊มพายเล็กๆก็ได้อาโกเวลครับแล้วก็ได้จั่วหนึ่งครับถ้าทำถึงได้ก็จะเป็นซักกาโมก็กดเทคซักกาโมต่อเลยเขาครับผมเมื่อลงจากมือครับผม soul blast หนึ่งแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบก่อนครับแล้วก็จะไปไม่เป็นไรครับก็ call กินหนึ่งฝั่งนี้จะไงฝั่งนี้จะตีเข้าแล้วแล้วก็ จั่วหนึ่งนะเนาะแล้วก็ skill ครับผมเปิด top 5แล้วก็บวก20,000ด้วยครับเพราะว่ามัน call ความสามารถของการ์ดนั่นเองแล้วก็มีเกรด3ถ้าคุณอยากปั๊มพาวคุณอาจจะ เอามานี้ต่อเลยก็ได้เอามานี้ครับอันนี้แบบเอากาปิดนะครับเพราะยังไง soul เราก็เหลือแล้ว แล้วก็ ทิ้งบนมือหนึ่งใบแล้วก็ทิ้งอาจจะทิ้งเป็นเกรด2เลยครับเพราะบัตเราแบบจะหมดแล้ว แล้วก็ขึ้นมือครับผมแล้วก็ตัวไหนที่ไม่ได้ปั๊มพาวก็ <laughs> <laughs> ไม่ได้ปั๊มพานะครับก็สามารถ call ทับไปเลยก็ได้ก็มี2ตัวนี้3ตัวนี้ก็คือเกรด2นี้อาจจะ เบาสุดแล้วครับมันเป็น14เองก็อาจจะ call เป็นเอ้ยแต่สุดท้ายก็เกรด3อยู่ดี ต้องวัดจั่วนะครับแต่ถ้าคุณอยากปิดสมมติถ้าคุณอยากปิดครับก็ call ทับไปเลย skill ซักกาโมครับผม soul blast 1อีกรอบนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจั่วเป็นเกรด2โอ้โหปั๊มพาวรัวๆเลยครับเนี่ย อันนี้คือเอาแบบกาปิดนะครับก็คือตอนตัวที่มีปั๊มพาวนะครับมี2มีกี่ตัวนะมี2ตัวเอ้ยไอ้นี้ใช่2ตัวนี้ไอตัวนี้แน่ๆครับแล้วก็ไอตัวนี้ก็ call จากมือใช่ สองตัวนี้ที่ call จากมือแล้วก็3ใบนี้3ใบนี้นะครับที่ call ก็ต้องพยายามจำไว้นะครับตัวไหนที่ call สามารถของการ์ดครับบวก20,000บวก20,000บวก20,000นะครับแล้วก็ call การ์ดหนึ่งใบนะครับก็อาจจะ call ทับคอลิเมอร์ไปเลยแล้วก็ call ด้วยสามารถของการ์ดครับบวก20,000ครับอันนี้ก็จะเป็นบวก20,000บวก20,000 20,000ครับตัวนี้คือแรงมากแล้วก็ยังมีพาบวกหมื่นมันเองด้วยครับแล้วก็อีก skill ครับพอเดอร์เซลเมื่อลงสนามครับก็ call การ์ดหนึ่งใบบนมือครับก็ call คิวไปเลยครับคิวก็จะกลายเป็น boost 25,000ครับก็กดดัน van ไปนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีมือนะครับอันนี้คือแบบกาปิด van เลยครับผมก็ แน่ๆครับต้องตีอะไรสักตัวก่อนครับเกรด3เพื่อเอาอาโกเวลยกนั่นเองก็อาจจะตีเพอร์ซิลครับตี17อันนี้เบาๆครับผมแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน17เพราะว่ามันไม่ได้ call สามารถของการ์ดครับแล้วก็ อาจจะปิดเพิ่มเติมด้วย Wonder Accel ครับ Wonder Accel จะเป็น14แล้วก็บวก20,000ครับเป็น34,000นั่นเองแล้วก็อาโกเวลจะโคตรแรงเลยครับกลายเป็น14 14บวก20,000จะ van กลายเป็น34,000แล้วก็กดเทคมันอีกครับเป็น44,000ครับแต่ต้องเอาหนึ่งใบเข้า soul ครับก็ใบนี้เข้า soul แล้วก็จำกัดต่อสู้ขึ้นมือ แล้วก็ถ้าคุณแบบอยากเคลียร์แบบปู Excel แถวหน้านะครับก็อาจจะตี อาโกวิลอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับเพื่อแบบตัดยกอะไรนี้อาโกวิลก็กลายเป็น29,000บวก13,000ครับผมกลายเป็น42,000นะครับผมแล้วก็กดเทคก็เอาหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็กลายเป็นบวกอีก10,000กลายเป็น52,000นั่นเองแล้วก็จำกัดต่อสู้ขึ้นมือครับผมแล้วก็ตอนนี้บอร์ดเราแบบมี Accel ว่าง3ใบนะครับการันตีแบบถ้าได้ใบนี้อะไรเพิ่มมาอีกหนึ่งใบก็ การันตีเพิ่มอีกหนึ่ง wave นั่นเองอ่ะก็ให้ประมาณนี้ครับผม กลายเป็น van จะบวก x บวกพลังตีบวกตาม Accel ครับก็มี4ใบกลายเป็น22,000 22,000เอ้ยกลายเป็น32,000 4บวก20,000 32,000บวก25,000โอ้โห57,000เหรอ32,000บวก20,000ใช่ครับ52,000 57,000อ่ะก็2ได้ไอ้ก็เทคก่อน4บัตหนึ่งอย่าลืมครับผม เปิด top 5ใบก็ไม่รู้ว่ามีตัวเล่นอะไรหาไปเยอะไหมโอ้โหมีแต่เกรด3ครับ อันนี้เราต้องยอม call ทิ้งนะครับเพราะว่าเราต้องกาปิดแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ call ไปเลยยังไงไอ้ตัวนี้จะกลายเป็นหมื่นใช่ไหมครับแล้วก็บวก20,000กลายเป็นตี30,000นั่นเองก็ เป็นได้เรื่องอยู่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Vanguard ครับ ถ้าหาก ไม่มีเพอร์ซิวาครับก็อาจจะแบบรอเปิด top 5แล้วก็ call เพอร์ซิวาแล้วก็เพอร์ซิวากดเทคครับ counter blast หนึ่งแล้วก็ ทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบแล้วก็มาปั๊ม Accel ต่อนั่นเองเพราะว่ามันเป็น skill คอนนะครับก็ แบบตอนแรกนับ15,000ครับตัวก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนตัวนี้อาจจะเป็นตี25,000นะครับแต่พอถึงได้ Excel เพิ่มมาจากเพอร์ซิวาครับ เพราะว่าแบบไม่ได้กดเทคเลยใช่ไหมครับก็อาจจะแบบปั๊มและพาวเพิ่มเฉยนะครับแล้วก็รวมถึงแวนด้วยก็เป็นท่าเซอร์ไพรส์ด้วยครับก็อาจจะเป็นท่าปิดที่ว่าน่าเกลียดมั้งก็เลยแบบโดนแน่ๆก็แน่ๆครับได้เพิ่มอีก2 wave ก็ twin drive นะครับผม first check ดอก็พาวข้างไหนที่มันน้อยๆก็อาจจะ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มันก็บวก20,000แล้วครับพาวนี้ไปแล้วก็จอหนึ่ง แล้วก็จอหนึ่งไปครับผมจอฮิวครับแล้วก็เช็คไปกินหนึ่ง แล้วก็อาจจะตีฝั่งบอลไปก่อนครับอันนี้ก็ ไงพาวไม่น่าจะเท่านี้อันนี้มันบวกแค่5,000ก็เป็น2227นั่นเองแล้วก็ อันนี้บวกไป20,000ใช่ครับก็มันด้วยความสามารถเอ้ยไม่ใช่274อันนี้มันแปลว่า3เป็น17บวกอีก20,000 37ถูกแล้วแล้วก็13บวก12,000 25,000แล้วก็บวกอีก20,000ก็เป็น45,000แล้วก็อันนี้ก็ ตอนแรกมันจะเป็น11,000แล้วก็บวก20,000 30,000 30,000ที่บวก10,000จากที่ครับก็เป็น40,000นั่นเองก็ เป็น deck ที่แบบอันตรายครับเพราะว่าเฮอะไรก็แบบบึ้มบั้มก็ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับก็กิฟประมาณนี้แล้วก็น่าจะปิดได้เลยครับเพราะว่า deck เขายังไง เขาก็ไม่น่าจะรอดครับ deck นี้เป็น deck ที่มันเล่นให้ครับแล้วก็มันให้เกินไปจนแบบนั่นแหละก็เลยต้องโดนแยกครับกับเพอร์ซิวัลเองก็เพอร์ซิวัลไปยังใส่เล่นกับดุกได้อยู่นะครับก็อาจจะมาเป็น list ในภายหลังนั่นเองก็ <laughs> เล่นกูควีนแบบ ยังไงอ่ะก่อนโดนแบนอ่ะก็เล่นไปก่อนครับก็เอาเก็บรางวัลอะไรไปก่อนก็มันเก่งอ่ะนั่นแหละ <laughs> เผลอๆอาจจะแบบไม่มีใครอยากเล่นด้วยโกนั่นแหละก็ list deck แล้วก็วิธีการเล่นของโก มานั่นแหละโกมันไม่ใช่กุ้งกิงสิเขาเรียกกุ้งกิงตัดสิละกูควีนนะผมก็มีประมาณนี้ครับผมก็เล่นคู่กับเพอร์ซิวาอยู่นะครับก็ เล่น deck ภายหลังผมจะอาจจะทำเป็นดุกที่ว่าคู่กับเพอร์ซิวานั่นเองก็ รอติดตามนะครับก็มีหลายๆ deck ที่ว่ารอทำกันอยู่วีที2ก็เยอะมากก็ไม่คิดว่าจะได้เล่นกูควีนครับตอนพูดนี้เพราะว่าเผลอๆนี่ก่อนของออกประมาณ3วันนะครับก็เผลอๆตัดสินใจเล่นแล้วเพราะว่า ซื้อหาบล็อกVV03 ไม่ก็ไมเทิร์นครับไมเทิร์นก็4ใบร้อยครับหาดอพีจีแล้วก็หาพวกสกามอยแบบนี้ครับแล้วก็ดินเดนครับก็พยายามหานั่นแหละ รู้สึกดินเดนดีไหมวะไม่ดีนะดินเดนอ่ะก็ มี list ประมาณนี้ครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกัน